โอ้โหดูครับ
ปลาดุกย่างน้ำปลาหวาน
ย่างปลาปลาดุกย่าง
ลูกหลาน
นี่วิถีบ้านๆของน้าเล็กแบบนี้แหละฮะ
ไปก่อนลูกหลาน
เนี่ย มันย่างก็ยังมีเลยนะเนี่ย ปลาดุกปลานิลมีหมด
นี่ไปก่อนไอ้หอดต้องกันก่อนจบกัน มันนั่งกับ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็กลับมาบ้านที่ต่างจังหวัดนะสุรินทร์ฮะ กลับมา กับวิถีบ้านๆนะเนี่ยเห็นไหมฮะนั่งผิงไฟแล้วก็ย่างปลา โอ้โห เนี่ยปลาดุกกำลังตัวงามๆเลยนะปลาดุกนาฮะเนี่ย
อยู่อยู่กับเอก
นี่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 ดีดู
อยู่กับเอก
นี่ปลาดุกนานี่ อยู่กับหลานชายเนี่ยนะหลานชายย่างเนี่ยเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย หลานเอกหลานเอกหลานรัก
กินเหล้าขาวเราเบียร์เราวะ
นี่ฮะ บรรยากาศแบบนี้หาได้ง่ายๆที่ไหนฮะ นี่ฮะ
ตะเลยตะเลยแต่ว่า
เช้าเช้านะเรามาย่างปลากันนะ นั่งผิงไฟย่างปลาเนี่ยปลาดุกตัวงามๆเลย
ครับวันนี้มีสะเดาน้ำปลาหวานด้วย
โอ้สะเดาน้ำปลาหวานด้วยนี่
นี่เอายูทูบไหมเนี่ย
ป้าติ๋วเนี่ยป้าติ๋วทำไหม เนี่ยโอ้โหเนี่ยน้ำปลาหวาน สะเดาพร้อม
ปลาดุกย่าง
เนี่ย เนี่ยนี่ปลาดุกย่าง
ของคู่กันครับของคู่กัน
นี่โอ้โห ถือว่า ปลาดุกตัวกำลังงามๆอ่ะนะน้าเล็กชอบกินปลาดุกแบบนี้แหละนะ นี่ปลาดุกนาแบบนี้แหละ อร่อยฮะกินได้ทั้งหนังแต่แต่ถ้าเป็นปลาดุกตัวใหญ่ๆ ที่มีขายกันเนี่ยน้าเล็กไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ชอบชอบกินเท่าไหร่
เอาเงินเหนียวมันเลิกปีใหม่เลยเลยนี่
เนี่ย ตัวแบบนี้กำลังน่ากินเลย
มันมีเวลาไปสนาม
เดี๋ยวพากินดู เนี่ย
นั่งหลินนี่เบิดมือแล้วมัน
ไม่ได้แกะไม่ต้องแกะแล้วฮะนะกัดแบบนี้เลย
เอางัวไว้
อือหือ
ตามกล้วยก่อน กลับมาก่อนเลย มาแวะหน่อย
อร่อยเลยฮะอร่อยมากๆเลยกินปลาย่างแบบ เนี่ยแบบธรรมชาติแบบ
จากเตาเลย
จากเตาร้อนๆเลย
กินแบบ กินแบบสระกราวอ่ะดิ
อืมอืมกินแบบบ้านนอกแบบเซาะกราวนะครับของเรา นี่แหละมาสเรนนะกินแบบนี้แหละฮะ
เอิน
อืม
สุราทำ
อืม
มาไม่ถึงเรน
อืม เนี่ย โอ้กินแบบนี้เค็มๆกำลังดีฮะ ย่างเกลืออืมอร่อยฮะวิธีแบบนี้เนี่ย ไม่ได้กินมานานแล้ว
ป้าปะ
อืม อร่อยฮะอร่อยกินแบบเนี้ย
เอาอ่ะจะมาเต้นแข่งบ่ฮะ
เรียกว่าปลาหมึกมากินแนวไว้อยู่บ้านื
อ ม
จะเต้นแข่งไหมจะเต้นแข่งไหม
แพง
มันกระแพงอยู่มองได้กระแพงไว้ทั้งนั้นละปลาหมึก
จะเต้นแข่งไหม ฮะจะเต้นแข่งไหมฮะ ไหนท่าเต้นเมื่อคืน ถ้าเต้นเมื่อคืนยังไง ไหนท่าไหน
อีกตัวอีกตัว
เล็กลูกชายลูกลูกบอก
เด็ดเด็ด
เบา
ลูกบอก
โอ้ลูกผมนี่แหละ
คือกันบอล
อ่ะ
ช่วยกันวะ
ก็แบ่งปันวิถีบ้านๆนะของน้าเล็กนะกลับมาบ้านได้กินแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้นะถือว่าสุดยอดแล้วอ่ะ
ไหนเต้นเต้นยังไง
เมียมันเรียนหลายว่าตำรวจ
นี่ปั้นข้าวเหนียวฮะ
ก็เลย ตำรวจมาจับบ่ได้กินของมัน
เดี๋ยวเราก็ไป ผามะนาวเรา ก็จะปลาขออยู่
โอ้ไม่เจ็บไม่
เมียมันบ่ได้จับคน
ตกใจโอ้
จับแต่ยาเปลี่ยนยากิน
ย กระโดดลงจับบ่ทันดิ
โอ้นี่
แล้วเขาสิบ่ฮู้
ไหนดูการ์ตูนดูการ์ตูน ไหนดูการ์ตูนลูกดูการ์ตูน ไหนดูการ์ตูนไหม ดูไหม
งั้น โปรแกรมวันนี้
ดูไหมดูไหม อ่า เปิดเปิดเปิดการ์ตูนให้น้องดูลูก ถอดปลั๊กไป
เราก็ไปผามะนาวแล้วก็มาเขื่อนวันนี้โปรแกรมวันนี้
นี่ไหมเราเขา
เบา
เขาก็กินเกาหลี
ธรรมดาเขาเป็นคนทนนะไอ้ก้อย ยังไม่ค่อยกินไง